วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปชมในสวนกันนะคะ มองแต่ไกลๆเจอกล้วยหนึ่งเครือใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ กำลังสุกเลยทุกคน เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ว่าพอจะเอามากินได้ไหม น่าจะมาไม่ทันนกซะแล้ว ตอนนี้นกลักกินไปเกือบครึ่งเครือแล้วทุกคน เราคงต้องแบ่งปันให้นกแล้วเนาะ คงจะไม่ได้ตัดแล้วแหละ กล้วยเครือนี้ ปล่อยให้นกเขาไว้กินไว้อยู่ละกัน เดี๋ยวเราลองแวะไปดูอีกโซนนึงนะคะ ตำลึง น่าจะเป็นตำลึงป่านะคะเนี่ย เอ่อ แล้วก็มีดอกพุด สวยงามแซมๆอยู่ในสวนส้มโอค่ะ ปีนี้ส้มโอขาวแตงกวาเราออกผลผลิตดกมาก โดยมากสวนที่บ้านเราก็จะปลูกเป็นสวนผสมนะคะ คุณผู้ชม ปลูกอันโน้นนิดอันนี้หน่อย ส้มโอสี่ห้าต้น น้อยหน่าสี่ห้าต้น มะละกอพอมี แล้วก็ เอ่อ ต้นไผ่ ต้นไผ่เราก็จะเอาไว้ปลูกไว้กินหน่อ แล้วก็ลำต้นไผ่ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ค่ะ มะม่วง เราเน้นปลูกไว้กินนะคะ จากที่เหลือกินเราก็แจกค่ะ แจกแบ่งๆกันไป ในสวนเราจะร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนะคะทุกคน